Come on. Yeah.
Come on, let's join.
Let's go.
เอาละครับตอนนี้คือพิธีอัญเชิญเทพก็ว่าได้นะฮะขอเสียงปรบมือให้กับเหล่าทวยเทพของเราครับผมศิลปินระดับเทพและผู้บริหารระดับเทพนะครับคุณชินชินวุฒิคุณก๊อฟพิชยะคุณฤทธิ์เรืองฤทธิ์คุณนนท์พนายากูลคุณกระแตสุภักษรคุณวุฒิวุฒิธรและจอยบอย แล้วรวมถึงผู้บริหารระดับสูงจาก Yamaha ด้วยนะครับที่มาจากโลกแห่งอนาคตเลยก็ว่าได้มิสเตอร์ฟูมิกินากาชิมะ คุณประพันธ์พลธนวสิทธิ์นะครับและคุณจินตนาอุดมทรัพย์นะครับรวมถึงคุณโสสุดามนัสบุญเพิ่มพูนด้วยแน่นอนวันนี้พิธีเปิดบูธวันแรกเราก็จะถ่ายรูปประทับใจฝากพี่ๆสื่อมวลชนด้วยนะครับใครอยากมาสัมผัสเทพแบบใกล้ชิดเชิญได้เลยนะครับผม ตอนนี้เดี๋ยวเราจะ ถ่ายรูปนะครับ รวมทั้งผู้บริหารแล้วก็เหล่าเซเลบของเราก่อนนะครับ วันนี้มองไม่ออกจริงนะครับว่า <laughs> คนไหนเป็นเซเลบหรือว่าคนไหนเป็นศิลปินนะครับไม่ใช่คนไหนเป็นเซเลบคนไหนเป็นผู้บริหาร วันนี้ผู้บริหารแต่งตัวสีสันจัดจ้านมากโอ้ นี่เลยครับ เหมาะกับ คอนเซ็ปต์ของเรา ดี เอ็น เอ Do Innovative นะครับ โอเคนะครับแล้วตอนนี้เราขอเรียนเชิญนะครับผู้บริหารนะครับท่านอื่นๆนะฮะขึ้นมาร่วมถ่ายรูปเป็นที่ระลึกด้วยเช่นกันนะครับ ขอเรียนเชิญนะครับดรประจินเอี่ยมลำเนาประธานบริษัทกลางปีอินเตอร์เนชั่นแนลจำกัดนะครับ คุณจาตุรนต์ โกมลมิตรรองประธานบริหารบริษัทกลางปีอินเตอร์เนชั่นแนลจำกัด คุณบุญชัยคงปักไพศาลนะครับบริษัท แอล เอ็ม อี จำกัดนะครับคุณขวัญชัยประพัฒน์พงศ์ประธานบริษัทสื่อสื่อสากลจำกัดนะครับขออภัยครับคุณจรวยขันมณีประธานกรรมการบริษัทยานยนต์จำกัดคุณอโนไทยเอี่ยมลำเนารองประธานบริษัทกลางปีอินเตอร์เนชั่นแนลจำกัดนะครับคุณพีรพงษ์เอี่ยมลำเนารองประธานบริษัทกลางปีอินเตอร์เนชั่นแนลจำกัดนะครับ รวมถึงผู้บริหารจาก Yamaha ด้วยนะครับ คุณพงศธรเอื้อมงคลชัยผู้จัดการใหญ่ด้านการเงินวางแผนและบริหารครับ คุณมิจิฮิโร่โออิชิผู้ช่วยจัดการใหญ่ด้านการเงินวางแผนและบริหารครับคุณเอจิทาดะรองผู้จัดการใหญ่ด้านวางแผนและสนับสนุนลูกค้าคุณจัดชัยบำรุงพรไพศาลรองผู้จัดการใหญ่ด้านการผลิตบริษัทไทยยามาฮ่ามอเตอร์จำกัดนะครับ และคุณทัชยะอารินิชิผู้จัดการใหญ่ด้านการผลิตนะครับ ขึ้นมาถ่ายรูปพร้อมๆกันในวันนี้นะครับ ก็ถือว่าเปิดบูธอย่างเป็นทางการนะครับวันนี้ถือว่า ถ่ายภาพเป็นที่ระลึกก่อนนะครับสำหรับพี่ๆสื่อมวลชนทุกคนสำหรับบูธ Yamaha ของเราที่อยู่ในคอนเซ็ปต์ ดี เอ็น เอ นะฮะ Do Innovative นะครับ นวัตกรรมใหม่ๆบวกกับจิตวิญญาณที่ยิ่งใหญ่จากบูธ Yamaha ของเรา ที่ไม่หยุดพัฒนาความเป็นเทพนะครับ ไม่ว่าจะเป็นรถจักรยานยนต์ระดับเทพ ผู้บริหารระดับเทพรวมถึงศิลปินระดับเทพในวันนี้ที่ขึ้นมาถ่ายภาพพร้อมกัน และเดี๋ยวเรานอกจากนี้ก็ยังมีการเฉลิมฉลองนะครับ มาเชียร์คำปายแชมเปญพร้อมๆกันในการเปิดบูธในวันนี้ด้วย ตอนนี้ฝากพี่ๆสื่อมวลชนด้วยนะครับ สวยครับสวยมาก โอ้คุณก๊อฟเท่มากคุณก๊อฟยิ้มหน่อยก็ได้คุณก๊อฟนี่นี่ครับผมดีมากครับ
แท็กล้วงล้วงทองไว้ให้พี่เจี๊ยบ เดี๋ยวแม่ไปกับพี่เจี๊ยบ
ได้ไหมครับพี่ๆเพราะไม่งั้นตอนนี้เราจะเริ่มเฉลิมฉลองนะครับด้วยการชนแชมเปญกันแล้วนะครับทั้งผู้บริหารและก็ศิลปินของเรานะครับ